สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review สำหรับวันจันทร์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ราคาทองคำนะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับ ราคาเนี่ยได้เคลื่อนตัวไปถึงแนวประมาณ สี่สามห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งนะครับย้ำอีกทีนะครับ เป็นจุดเป้าหมาย Profit Target นะครับ หลังจากที่เมื่อวันพฤหัสนะครับ ราคาได้มีการเบรกนะครับ โครงสร้างแนวต้านประมาณ สี่สองหกศูนย์ ขึ้นมานะครับในขณะของการเบรกนะครับเรานะครับผมได้พูดไว้แล้วนะครับว่าการเบรกเนี่ยนะครับการเบรกการเคลื่อนที่แบบ ranging หนึ่งนะครับมันจะเคลื่อนที่ไปอย่างน้อยๆนะครับเท่ากับระยะ range เดิมนะครับ range เดิมของเรามีระยะ เก้าสิบ เหรียญตรงนี้นะครับพอเขาเบรกขึ้นไปนะครับก็จริงๆเนี่ยนะครับแนวทางการเทรดเรานะครับจะมีโฟกัสย่อ buy ที่ประมาณ สี่สองห้าเจ็ด นะครับแต่ว่าราคาลงไม่ถึงนะครับพอราคาลงไม่ถึงเนี่ยมันจะมีการเบรกโครงสร้างสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับซึ่งเขาเรียกว่า ten connector นะครับพอเบรกสามเหลี่ยม symmetric triangle นะครับหลังจากนั้นก็เคลื่อนที่ไปนะครับถึงช่วงประมาณ สี่สามห้าสาม เลยนะครับถึงเป้าหมายนะครับตัวนี้เป็น pattern นะครับผมย้ำอีกทีนะครับถ้าเรามีประสบการณ์การเทรดการเคลื่อนที่แบบ range นะครับแบบนี้นะครับเราสามารถใช้การ measure target หรือว่าวัดระยะ target ได้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดการ break out นะครับอันนี้มันเป็น proof อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่ผมประเมินนะครับด้วยเทคนิคนะครับมันสามารถใช้การได้นะครับเราสามารถติดตามพฤติกรรมราคาแล้วก็เฝ้ารอการเทรดนะครับเราเห็นโครงสร้างการเกิดการ break out เนี่ยนะครับตามไปได้เลยนะครับพอถึง target นะครับ แป๊บเดียวนะครับราคาลงอย่างรุนแรงนะครับปรับตัวลงเลยถึง target ปุ๊บลงมาทดสอบแนวรับที่เบรกไปเมื่อวันพฤหัสนะครับ สี่สองหกศูนย์ แล้วก็ดีขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแนว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วนะครับอยู่ประมาณ สี่พันสามร้อย นะครับเป็นจุดวัดใจเลข rounding number อีกทีนะครับทีนี้วันจันทร์เนี่ยนะครับโอกาสการที่เป็นยังไงนะครับต้องบอกว่าเราไล่ไปดูกันก่อนนะครับในกรอบเวลารายวันนะครับ ตอนนี้รายวันนะผมมองเนี่ยในภาพรวมนะยังมีโอกาสไปได้ต่อนะครับเพราะว่าในขณะของโครงสร้างนะครับราคาอยู่โซนบนของ บี บี นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยเมื่อวันศุกร์นะครับขึ้นไป test ตัว upper band เนาะอยู่ประมาณ สี่สามห้าศูนย์ แล้วก็ปรับย่อลงมานะครับ ผมมองว่ายังไม่สุดนะมีโอกาสขึ้นไปตามโครงสร้างของรายสัปดาห์เนี่ยนะครับน่าจะประมาณสัก สี่สามแปดห้า สี่สามแปดหก นะซึ่งแท่งสัปดาห์เมื่อต้นสัปดาห์ผมประเมินว่ามันจะมีการเคลื่อนที่เป็นแท่งสีฟ้าแบบนี้เนาะแล้วก็น่าจะขึ้นไปถึง high ประมาณ สี่สามแปดห้า สี่สามแปดหก นี่แหละเกือบถึงนะครับยังไม่ถึงสัปดาห์หน้าน่าจะถึงนะนี่คือประเมินนะเราก็ได้ตามคาดการณ์มาแล้วนะครับหลังจากที่เกิดการ break out นะกรอบสามเหลี่ยมพักตัวก่อนสัปดาห์หน้านั้นนะครับสัปดาห์นี้ขึ้นเกือบถึง target ไม่เป็นไรนะครับติดตามไปมุมมองว่าสัปดาห์นี้น่าจะไปได้ต่อนะครับรายวันเนาะรายวันเนี่ยก็ ยืดไปนะครับเป็นลักษณะของตรงนี้นะครับ flag pole แล้วก็มีการ consolidate สะสมแรงในรูปของ Channel นะครับมา ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่นี้จนกระทั่งเกิดการ breakout เมื่อวันพฤหัสทีนี้ก็ขึ้นนะครับ มองว่ายังไม่สุดนะ ยังไม่ถึง target นะ target มันก็วัดระยะเนี่ย ถ้าเรามองจากตัวนี้นะครับ เป็นขาธงขึ้นมาถึงจุดที่มันสิ้นสุดของเอ่อเป็นจุดเริ่มต้นของธงเนี่ยประมาณสัก สองร้อยห้าสิบห้า เหรียญนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสเคลื่อนที่ไปนะครับ อีกประมาณสัก สองร้อยห้าสิบห้า เหรียญก็อาจจะใกล้เคียงเนี่ยประมาณ สี่พันสี่ร้อย กว่าๆนะครับ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบ ก็อาจจะตรงกับตัวบริเวณแนวต้านของ Channel เลยนะครับ สี่สี่สองศูนย์ นะครับ นี่คืออ่ะประเมินไว้ก่อนนะประมาณ สี่สี่หนึ่งห้า นะครับ มีโอกาสขึ้นไปนะครับ ดูก่อนเวลาราย สี่ ชั่วโมงนะ สี่ ชั่วโมงเนี่ย ก็ขึ้นแล้วนะครับ ลงขึ้น test บนแล้วนะครับ ลง test ล่างแล้ว ราคาพักอยู่ตรงกลางนะครับ พักอยู่ตรงกลางหมายความว่าไง มันก็ขึ้นได้ลงได้เนาะ แต่ว่าจะขึ้นหรือจะลง เดี๋ยวไปติดตามดูในกรอบเวลา สอง ชั่วโมงนะครับ สอง ชั่วโมงนะครับ ราคาอยู่ สี่พันสามร้อย นะครับ อืม ดูโครงสร้างอื่นนะ อืม คือวันจันทร์นี่ออกได้ทั้งสองหน้าเลยเนาะ เพราะว่าหลังจากที่เด้งแล้วเนี่ยครับ ช่วงชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยนะครับ หลังจากที่มันชนเนาะแล้วก็ทิ้ง พอชั่วโมงท้ายๆเนี่ย sideway เป็น sideway up อืม ถ้าไม่เกิด gap นะ ผมมองว่าเอางี้ดีกว่านะครับ ผมมองว่ามันจะมีจุดที่น่าสนใจสำหรับการ sell ของเราเนี่ยแหละนะครับ ตั้งแต่ช่วงประมาณสัก สี่สามสี่ศูนย์โดยประมาณนะครับ เป็นช่วงนี้นะ ก็จะเป็นบริเวณ supply zone ของกรอบเวลา หนึ่ง เอช ของเราเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น supply zone ไล่ขึ้นไปนะครับ ตั้งแต่ สี่สามสี่ศูนย์ ขึ้นไปถึงช่วง สี่สาม อ่า let's say ว่า สี่สามห้าห้า เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น จะบอกว่าโซน sell นั่นแหละนะครับ มีโอกาสนะ เพราะว่าการปรับตัวลดลงมาของเมื่อวันศุกร์นะ แท่ง strong move นะครับ แท่งของการ drop ตรงนี้นะครับ ประมาณ หกสิบ กว่าเหรียญนะครับ แล้วก็มาถึงตัว swing low เนี่ย เก้าสิบ เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นโซนบนนะ โซนสีเขียวเนี่ยนะครับ เป็นโซน sell นะครับ สี่สาม สี่สอง ขึ้นไปถึง สี่สามห้าห้า นะครับ ทีนี้นะครับโซน buy นะครับ โซน buy นี่ ผมมองว่า pivot นะ pivot ไอแนวที่เราใช้เป็นจุด buy เนาะบางท่านอาจจะไม่ได้ buy ขึ้นบนเนี่ย สี่สองห้าเจ็ด ที่มองไว้ตั้งแต่ต้นเช้าวันศุกร์เนี่ยก็จะเป็นจุดที่เรา buy ได้ขึ้นมานะ ประมาณ สี่สิบห้า เหรียญ ทีนี้ pivot วันจันทร์เนี่ยมันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่มันอาจจะ บอกยากนิดนึงนะครับ ถ้าเราจะ buy เนี่ยนะครับ มันก็จะมีตัว speed line เนาะเส้นควบคุมเทรนระยะสั้นนะขาขึ้นของกรอบ หนึ่ง เอช ก็จะอยู่ช่วงประมาณนี้นะครับ เป็นตัวสมมติราคาอยู่นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าถ้าราคามันลงมา test ตัว speed line พวกนี้นะครับ อาจจะเป็นจุด buy ของเราเนาะดูแนว อี เอ็ม เอ อีกนิดนึงนะครับ ดู บี บี ตอบยากนะครับ แนว sell มองง่ายนะครับ แนว buy มองยากนิดนึงนะครับ แนว buy อ่ะอาจจะเพิ่มอีกความน่าจะเป็นหนึ่งขึ้นมาเนาะเอา speed line ขึ้นมาอีกสักเส้นหนึ่งนะฮะ นี่คือ swing low ของช่วง สองทุ่มวันพฤหัสนะครับ แล้วก็ swing low ของช่วงห้าทุ่มของ วันศุกร์นะ ตัวนี้อาจจะเป็นจุดที่ พาเราขึ้นรถได้อีกสักหนึ่งรอบเนาะตัว speed line เส้นนี้นะครับ ผมตั้งแจ้งเตือนไว้ก่อนนะ มันมันมีความเป็นได้หลายๆแบบนะ แต่ว่า sell นะมันจะง่ายนะตอนนี้นะ ง่ายไม่ได้หมายความว่าจะประสบความสำเร็จนะครับ sell อาจจะ fail ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมบอกว่าจุดเข้าเนี่ยมันหาง่ายนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราจะต้องบริหารความเสี่ยงให้ดีนะครับ ควบคุม risk อย่างเหมาะสมนะครับ จุด buy นะครับ ยังมองว่าแถวแถวช่วงประมาณ อืม ผมจะอิงนะ ถ้า buy เนี่ยนะครับ คิดว่าจะเป็นจุดแบ่งโซนมากกว่าครับ จุดแบ่งบล็อกเดิมน่ะ สี่สองหกศูนย์ น่าจะดีกว่าเนาะ ถ้าราคาสมมุติมีการค่อยๆไหลลงมาเนี่ยนะครับ ไหลๆลงมานี้ อันนี้อาจจะ buy ขึ้นไปเก็บสวิงแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้ระยะประมาณสัก สี่สิบห้า เหรียญ จะดู safe กว่านะครับ การ buy อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับ รอดูความชัดเจนนะครับ ยกหรืออีกแบบหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือเนาะ ราคา เบรกได้ยืนได้เนาะ ยืนเหนือ สี่พันสามร้อย เรามองขึ้นไปข้างบนนะ ประมาณ สี่สามห้าศูนย์ ระยะก็ประมาณสัก ห้าสิบ เหรียญนะ อันนี้น่าจะ ดีกว่านะ ถ้า buy นะ ถ้ามองลักษณะแบบนี้นะ รอให้มันยืนอยู่เหนือ สี่พันสามร้อย ได้นะครับ แล้วเราก็มองอ่ะแบบนี้นะครับ นี่คือแนวทางการเทรดแบบนึงเนาะ รอ confirm สัญญาณนิดนึงเนาะ ความน่าจะเป็น โอเคนะครับ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับ ก็ขอโชคดีเป็นรายการเทรดนะครับ ถ้าที่สนใจนะครับ เข้ากลุ่มรับแผนการเทรดก่อนใครนะครับ รับแผนการเทรดปังๆนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ทักมาสอบถามกันได้ สวัสดีครับ